โอ้ยเด้หนอเพิ่นว่ายืนไก่ฟังเพิ่นว่านั่งไก่ ห่วย มีแต่หน่วยเข้าใส่ขุม เราเพิ่นว่าคนฟังเอ๋ยอย่านั่งหัวยุ่มยุ่มคิดว่าสินั่งตายลายเดิม จากมือใดวันใดแม่นผู้ใดบ่หวนพอง ตั้งแต่หัวสับพันอยู่เจ้า โคดมเฮา น้อยก็ยังเลิศก็แนวอื่น เราเพิ่นยังตายคันมิ่งมอยถอยเข้าสู่นิพพาน เราเพิ่นว่าความตายนี่มันแข็งข้อสู่บาดยางเราบ่เคยว่างแต่ละหน่อยถึงข้าวหน่อยก็แม่นตาย
สิไปล้ำตอนใด
อุปมาคือจังลอยตำรวจโท วิคบโทมุลามนี่ละน้อพวกน้องอายผู้ตายจากลาหนี อายุเล่า ห้าสิบหกปี มาจากนี้หนอไปจอย
มึงจะให้เดี๋ยวหมอ
พี่น้องเอ๋ยตัวของฉัน ซื้อหมอลำสังเวียนหน่อย ละข้างทองได้มองลำคำแพงเอ๋ยตั้งแต่เข้ามายาม ละเหตุบุญนั้น ทางอันนี้ก็ยังได้ดอกความกันเด่นนัว สั่งมาอายุสั่นบ่ทันแก่สมหัวตายคำเพ
เอาแบงค์ห้าเอาแบงค์ร้อยมาเอากระเป๋าตังค์มาให้แม่แลกมาห้าร้อยไป
ง เอ้ ย
เอาลุกก่อนนี้
โอ้ยได้หนอมาจะได้ได้หนอมาจากเนี้ยเด้อไปจอย ลูกกับเมีย พากันคอยอยู่ทางบ้าน ใจว่าบานก็เป็นห่วง คำแม่เอ๋ยโลกมันกว้างต่อกว้างคือมาแก่งแต่ผู้เดียว นี่ละน้อเพิ่นว่าย้อนโลกภัยมันขอดเขียวได้แห้งเหี่ยวจนโซผอม โลกบ่ยอมกันถอยหนีแม่นสิมีดอกเงินซื้อ
ให้ ให้แล้วก็ได้แล้วจะไปบ้านอยู่
เสียง ลูกกับเมียได้หุยให้
เออแถม แถม
ไปหาหมอจนอีโอ นจนอิดอ่อนโอ้ยเดนอเงินฝากไว้ก็ได้ถอน เงินฝากไว้ก็ได้ถอนไปหาหมออยู่ใจใจรักษาไว้ก็บ่ฟัง ขอเบยยมพี่บ้านได้นำควงหมอฟังกำมานำปอง เลยมาตายจะลงงอง น้ำตาน้องทำเกมปานาโบ โอ้ยเดนออันความดีเล่าน้องเฮ็ดอันนั้นสั่งอันนี้ เฮ็ดอันนั้นสั่งอันนี้ก็ยังหูไปทั่วแดน นี่ละเนาะเพิ่นว่าอันความทุกข์ยากแค้นบ่เก็บป่วยก็พออยู่พอกินอยู่น้อง ละติดหนี้สิน ถ้ากำลังเฮามีเลยแลนหาดอกมาใส่ ขึ้นชื่อว่าความตาย เฮาสิหากันยังไง เอาแนวใดเอ่ยมาแลกเปลี่ยนมาแลกเปลี่ยน โอ้ยเด้หนอคนว่าเด้ตายแทนกันกะบ่ได้เอาเงินให้กะบ่สน แม่นสิทุกข์หรือมี ก็หักหนีบ่พ้นดอกสื่อว่าความตาย แม่นอายุเจ้านั้นยังบ่ถึงวัยแต่ว่ามันถึงวัน หากแน่นอนบ่ถอนยาย วิคมเอ๋ยเดี๋ยวนี้ถึงยามขาย กายสามโมงลงคอยบายลงคอยบาย คำแพงเอ๋ยพวกพี่น้องทั้งหลายจังได้พาน้อยแก้มเจ้ามาเข้าล่างดอกอยู่เมม ขอแก่ดวงวิญญาณ เจ้าอย่าได้ตื่นเต้นยามขึ้นสู่เชิงตะกอน ละกีนี่นางพี่ที่ขอไหวพรเด้อส่งไปนอถึงเจ้า ขึ้นไปเนาเด้อเมือง ฝาง อย่ามัวคอยไปยืน เชิญก่อนสิไป เชิญเจ้ามานั่งขี่อย่าไปหนีอยู่ผู้เดียว กำเป็นนางคันแลนเกี่ยวเลยได้จากกันนี่คำเพง เอ่ย ตายเป็นผีไปคนทางได้ห่างกันไปคนกรรม บาดาฝนตกหำยานเจ้าไปนอยืนสน พ้นกระเดากายาเจ้า สิเปียกซุ่มสิเปียกซุ่ม โอ้ยได้หนอยานบ่มีเด้อผ้าตุ่มทางเจ้าสิสั้นหนาว ญาติพี่น้องทั้งหลาย พากันเป็นเด้อห่วงเจ้าจังตกแต่งเสบียงทานมีข้าวปลาอาหารขันส่งมากันตามเจ้า ขึ้นไปนั่งอยู่เมืองฟ้าให้มียนต์ ดอกยานที่แน่เด้อเทียมนางฟ้าลานี้ เทียมนางฟ้าลานี้เมืองโลกีมันเห่งหอนให้ไปก่อนอยู่สวรรค์ ขอให้ทางเด้อเจ้านั้นขึ้นสู่ดอกเวหา เทียมเทพานางแม่น ไปอยู่แดนวิมาน แก้ว บาดนี้ถึง ดอกเขา แล้ว ดวงวิญญาณ อย่าเป็นห่วงอย่าเป็น ห่วง โอ้ยได้หนอทรัพย์สมบัติทั้งปวงให้ลูกเมียเป็นผู้ใจ ขันทางเจ้าอย่าห่วงหา เออ โอว่า อนิจจา สัง ขาราเอ้ย มาล่วงเลยสิ้น สุนหยุดเคลื่อนไหว เมื่ อหมดหวังครั้งสุดท้ายหยุดหายใจ ธาตุลมไฟ น้ำดินก็ สิ้นตาม เหลือ ความดีที่มองเห็น เป็นขัน ช่อง เคหาห้องเรือนนอนต้อง ห่วงหาย กายสมมุติไฟจะเผา ให้ วอดวาย อันความตายนั้นคือสิ่ง ที่ แน่นอน คำแพงเอ๋ยถึงตะกอนบอนสัวไทย ขอไหวพรละนำเจ้า ไปเนาแดนเทวโลกเดนอ ความทุกข์โศกยาตอง ทางเจ้าอย่าห่วงหลัง กรรมตัวเมตังปฏิชีวิตชีวิตังชีวิตังจุติ พุทธังชีวิตัง ธัมมังชีวิตังสังฆังชีวิตัง ขออัญเชิญดวงวิญญาณ ของร้อยตำรวจโทวิโค โทมุลามไปปฏินอสรที่อยู่บ่อนดีอย่ามี หอน เชิงตะกอนบอนสุดท้าย เผาร่างกายจนเป็น ทาน โอ้ยเดหนอเหลือแต่ดวงวิญญาณ ลูกน้ำขัน มันแตกมางด้วยทางเจ้า อย่าห่วงนำด้วยทางเจ้า อย่าห่วงนำไปเนา กรรม บ่อนวิมานหวานลงเลิง โอ้ยนาโอ้ยน้องเอ้
เฮ็ดก็ดีครับทุกคน
ย
เช้าเขาเตรียมแล้วเขาเขาเตรียมพร้อมว่ามีเขาต้องใส่ตัวนี้ไป
ลันนา
มันต้องเตรียมก่อนแค้นบ่ออกบ่ม่วน